มินแลนด์ Channel
สวัสดีค่ะ มาฟังกันต่อจากตอนที่แล้วเลยนะคะ แฮนเซนและพวกพ้องเดินทางไปบนดาวโซดิหลายร้อยเมตร แต่ตลอดระยะทางพวกเขาไม่สามารถล่าซีโนเจนิกได้แม้แต่ตัวเดียว มันมีดยุคและมาควิสใช้ประโยชน์จากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเพื่อมาชิงทรัพยากรไป แฮนเซนเห็นดยุคและมาควิสหลายคนฆ่าซีโนเจนิกก่อนที่เขาจะไปถึงพวกมันได้ มันไม่เหลือซีโนเจนิกให้ฮันเซนฆ่าแม้แต่ตัวเดียว และถ้าฮันเซนเข้าไปใกล้ๆคนอื่น พวกเขาก็จะจ้องมาที่ฮันเซนทันทีราวกับว่าพวกเขาพร้อมจะต่อสู้กับฮันเซนถ้ายังก้าวเข้ามาอีกก้าวฮันเซนเดินต่อไปข้างหน้าโดยหวังว่าจะขึ้นไปบนภูเขา เมื่อฮันเซนไปถึงตีนเขา เขาก็เห็นชิงหลีและดีเบตคนอื่นอีกจำนวนหนึ่งเดินเข้ามา ฮันเซนจะมาที่นี่เพื่อล่าซีโนเจนิกอย่างนั้นเหรอ ข้าไม่คิดว่าเจ้าจะทำแบบนั้นได้ ข้าแค่มาเดินดูรอบๆเท่านั้น แฮนเซนไอกลบเกลื่อน ชิงหลีเบะปากของเธอ พวกเราเดินไปทั่วภูเขานี้กว่าครึ่งวัน แต่พวกเราก็หาซีโนเจนิกไม่เจอแม้แต่ตัวเดียว เจ้าพวกนั้นฆ่าพวกมันทั้งหมดก่อนที่พวกเราจะมีโอกาส รีเบสระดับดยุคและมาควิสหลายๆคนดูไม่พอใจ ทุกคนใช้ข้ออ้างในการตามหาตัวคนทรยศเพื่อเข้ามาในซีโนเจนิกสเปซซิกสตาร์และใช้ประโยชน์จากทรัพยากรของรีเบสด้วยเหตุนั้นรีเบสกำลังเป็นฝ่ายที่สูญเสีย ถ้าไม่ใช่เพราะเผ่าพันธุ์ที่ทรงพลังอย่างเดสทรอยเออร์กดดันพวกเขาอย่างหนักแล้วก็รีเบสไม่มีทางจะปล่อยให้พวกเขาเข้ามา ขณะที่พวกเขาทั้งคู่พูดคุยกันอยู่ มีคนกลุ่มหนึ่งเดินเข้ามา มันเป็นกลุ่มของเดสทรอยเออร์ที่ส่วนใหญ่เป็นระดับมาควิส แต่หัวหน้าของพวกเขาเป็นระดับดยุค ทีมของเดสทรอยเออร์มาเพื่อค้นหาตัวคนทรยศ แต่เมื่อพวกเขาเห็นฮันเซนพวกเขาก็ดูอาฆาตขึ้นมาทันที นั่นเป็นเพราะเหตุการณ์ภายในเมทัลเวิลด์ ฮันเซนได้ปกป้องเผ่าอื่นๆเอาไว้ ขณะที่ทางเดสทรอยเออร์ถูกฆ่าตายทั้งหมด แถมหลังจากเหตุการณ์นั้นเผ่าพันธุ์อื่นๆก็เริ่มเกลียดชังเผ่าเดสทรอยเออร์ นั่นเป็นเหตุผลที่พวกเขาไม่ชอบหน้าฮันเซน แต่ถึงอย่างนั้นพวกเขาก็ไม่ได้ทำการโจมตีฮันเซน พวกเขาแค่มองฮันเซนอย่างไม่พอใจเท่านั้น ตอนนี้พวกเขายังอยู่ในเขตแดนของรีเบส และพวกเขาก็ไม่อวดดีพอจะต่อสู้กับฮันเซนในที่แห่งนี้ ขณะที่กลุ่มเดสทรอยเออร์กำลังจากไป ใบหน้าของดยุคที่เป็นหัวหน้าทีมก็เปลี่ยนไปอย่างกระทันหัน เขาตะโกนขึ้นไปบนภูเขา บา ฮันเซนและคนอื่นๆหันไปมองและสังเกตเห็นชายในชุดเกราะกระดูก คนคนนั้นถือมีดกระดูกที่มีความยาวราวๆสองเมตรอยู่ในมือ นั่นคือหนึ่งในเดสทรอยเออร์อย่างนั้นเหรอ ฮันเซนถามขณะที่มองบาด้วยสีหน้าที่สงสัย บามีสามหน้าก็จริงแต่เขาไม่ได้มีหกแขนเหมือนกับเดสทรอยเออร์คนอื่นๆ แถมใบหน้าทั้งสามของเขาก็ต่างกันออกไปอีกด้วย ใบหน้าทั้งสามของเขาเป็นใบหน้าของผู้ชายทั้งหมด สีหน้าของชิงหลีเปลี่ยนไป เธอกระซิบบอกฮันเซน อย่าได้ยั่วยุเขา เขาเป็นเดสทรอยเออร์วิปลาส นั่นหมายความว่าอย่างไง ฮันเซนกระซิบถาม ชิงหลีรีบอธิบาย เขาเป็นลูกผสมระหว่างในเดสทรอยเออร์กับเผ่าพันธุ์อื่น เขามีพรสวรรค์มากๆ แต่เขาก็โหดร้ายมากๆเช่นกัน เดสทรอยเออร์รักความรุนแรง แต่พวกเขาก็ยังเรียกบาว่าเป็นคนที่เกิดมาเพื่อการทำลายล้าง รีเบสระดับดยุคคนหนึ่งรีบบอกกับฮันเซน รีบไปจากที่นี่กันเถอะ พวกเราไม่ควรไปยั่วยุเขา เขาเป็นนักฆ่ารับจ้าง และเขาได้ฆ่าอัจฉริยะของเผ่าพันธุ์ต่างๆมากมาย ยอดฝีมือหลายคนตายด้วยมือของเขา ถ้าเจ้ายังอยู่ที่นี่ต่อไป เจ้าจะตกอยู่ในอันตราย ฮันเซนขมวดคิ้วแต่เขาไม่ได้เคลื่อนที่ไปไหน เขาสังเกตเห็นบาตรงเข้ามาหาเขาเรียบร้อยแล้ว จิตสังหารของบามุ่งเป้ามาที่เขา และเขารู้ว่าไม่สามารถหนีไปจากมันได้ หานเมิงเอ๋อรู้สึกว่าบามุ่งเป้าไปที่ฮันเซนเช่นเดียวกัน เธอก้าวมาข้างหน้าฮันเซนและเรียกลูกธนูเทพธิดาแห่งความตายออกมา เธอดึงสายธนูและลูกศรสีดำก็ปรากฏขึ้นมา ปลายลูกธนูเล็งไปที่บา นี่เจ้าบ้าไปแล้วเหรอ ลดธนูลงเดี๋ยวนี้ เมื่อเห็นฮานเมิงเอ๋ยยกธนูเล็งไปที่บาชิงหลีแล้วคนอื่นๆก็เริ่มแตกตื่น คนอย่างบาจะลงมือฆ่าคนอื่นอย่างสนุกสนานถ้าเกิดเขาอารมณ์ไม่ดี ตอนนี้ฮานเมิงเอ๋ยเล็งลูกธนูไปที่เขาคนอื่นๆก็คาดคิดว่าเธอกำลังลนหาที่ตาย กลุ่มของเดสทรอยเยอร์ยิ้มอย่างเลือดเย็นให้กับพวกแฮนเซน ถึงแม้พวกเขาจะเป็นเผ่าพันธุ์เดียวกับบาแต่มันก็มีความหวาดกลัวปรากฏอยู่บนใบหน้าของพวกเขา พวกเขาเองก็ไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับบาเช่นเดียวกัน และตอนนี้หนึ่งในคนของแฮนเซนกำลังเล็งลูกธนูไปที่บาเหล่าเดสทรอยเยอร์เริ่มถอยออกไปพอสมควรเพื่อที่จะได้ดูสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างสบายใจ มันดูเหมือนว่าการฆ่าฟันกำลังจะเริ่มต้นขึ้น หานเมิงเอ๋อไม่ได้ลดลูกธนูของเธอลง เธอแค่มองตรงไปทางบาร์ที่กำลังเข้ามาขณะที่เธอทำอย่างนั้น ธนูของเธอก็รวบรวมพลังมากขึ้นเรื่อยๆ เธอเป็นเพียงแค่มาคริสคนหนึ่งขณะที่บาร์เป็นดยุก แต่บาร์มีจิตมุ่งร้ายต่อฮันเซนดังนั้นเธอไม่คิดจะถอยให้กับเขา
ฮันเซนบอกให้นางหยุดเดี๋ยวนี้
รีเบสระดับดยุกคนหนึ่งพูดขึ้นมา
ไม่จำเป็น
แฮนเซนพูดอย่างสบายใจ เมื่อธนูในมือของฮานเมิงเอ๋อชาร์จจนเต็มที่แล้วเธอก็ยิงออกไปใส่บาร์ในทันที ลูกธนูที่ถูกสร้างขึ้นจากควันสีดำหมุนวนแล้วมันก็กลายเป็นสิ่งที่เกือบจะมองไม่เห็น ขณะที่มันพุ่งไปตรงหน้าบาร์และเตรียมจะเจาะทะลุเข้าไปในหัวใจของเขา ทุกคนรู้สึกตกใจ พวกเขาคิดว่าฮานเมิงเอ๋อก้าวมากที่ยิงธนูออกไปใส่บาร์ รีเบสระดับดยุกไม่กล้าพูดอะไรอีก พวกเขาหวาดกลัวบาร์ ดังนั้นพวกรีเบสจึงถอยออกไปเพื่อที่พวกเขาจะไม่โดนลูกหลง กลุ่มเดสทรอยเยอร์ก็ถอยห่างออกไปเช่นเดียวกัน พวกเขายังคงยิ้มออกมาอย่างเลือดเย็น ขณะที่มองฮานเมืองเอ๋อราวกับว่าเธอกำลังจะต้องตาย บาร์ไม่ใช่แค่คนที่โหดร้ายเพียงอย่างเดียว คนอื่นๆอาจจะไม่รู้เกี่ยวกับบาร์มากนัก แต่เราเดสทรอยเยอร์รู้ถึงความน่ากลัวของเขาเป็นอย่างดี บาร์ถูกบอกว่าเป็นคนที่เกิดมาเพื่อการทำลายล้าง เพราะเขาคือเดสทรอยเยอร์ที่แข็งแกร่งที่สุดในหมู่เดสทรอยเยอร์ทั้งหมดที่เคยมีมาด้วยพรสวรรค์ที่บาร์มี ถ้าเขาเป็นเดสทรอยเยอร์เลือดบริสุทธิ์ มันก็มีโอกาสสูงที่เขาจะได้เป็นผู้นำคนต่อไปของเผ่าพันธุ์เดสทรอยเยอร์ และถึงแม้บาร์จะไม่ได้รับการสนับสนุนอะไรจากเดสทรอยเยอร์มากนัก แต่เขาก็ยังคงเหนือกว่าเดสทรอยเยอร์คนอื่นๆอยู่ดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่อยู่ในระดับเดียวกับเขา ความรักในการฆ่าฟันทำให้เขาเป็นคนที่มีชื่อเสียงยิ่งกว่าเราราชาของเดสทรอยเยอร์ซะอีก ครั้งหนึ่งบาร์เคยสังหารดราก้อนระดับดยุคคนหนึ่ง ดากอนวันนั้นได้พยายามตามล่าตัวเขาเพื่อจะแก้แค้น แต่เขาสามารถหนีไปได้สำเร็จ และในขณะที่หนีเขาก็ได้ฆ่าดากอนดยุกและมาคริสไปอีกหลายคน นั่นทำให้เผ่าดากอนเสียหน้าอย่างมาก ดากอนวันเป็นถึงระดับราชันแต่เขาไม่สามารถไล่ล่าดยุกคนหนึ่งได้ และบายังฆ่าดากอนไปหลายคน นั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้เขากลายเป็นคนที่มีชื่อเสียง บาเห็นลูกธนูของหานเมืองเอ๋อตรงเข้ามา แต่ความเร็วของเขาก็ยังคงไม่เปลี่ยนแปลง และเขาก็ไม่ได้ใช้มีดกระดูก เขาแค่ยื่นมือออกไปจับลูกธนู เมื่อมือของบาสัมผัสกับหัวลูกธนูสีหน้าของเขาก็ตึงเครียดขึ้นมา แสงสีดำห่อหุ้มมือของเขาและมันก็ดูเหมือนกับว่าลูกธนูกำลังจะแตกสลาย แต่ลูกธนูดูเหมือนจะคมกว่าที่บาคิด และเมื่อลูกธนูสีดำปะทะกับแสงสีดำของบา มันไม่แตกสลาย พลังของบาไม่สามารถหยุดลูกธนูเอาไว้ได้ และลูกธนูก็พุ่งต่อไปที่มือของบาราวกับสายฟ้าสีดำ มันหมุนทะลวงอย่างรวดเร็วราวกับหัวสว่าน แสงสีดำที่ห่อหุ้มมือของบาแตกสลายขณะที่หัวลูกธนูเจาะทะลวงเข้าไปในมือของบา และฉีกผิวหนังกับกระดูกของเขา ลูกธนูพุ่งผ่านมือของบาไป ทำให้ชิงหลีเดสทอยเออร์และรีเบธที่มองดูอยู่รู้สึกไม่อยากจะเชื่อถึงสิ่งที่เห็น พวกเขาจ้องมองลูกธนูที่พุ่งตรงไปที่หัวใจของบา บาเอี่ยวตัวหลบไปด้านหลังและใช้มีดกระดูกฟันใส่หัวลูกธนูจนเกิดเป็นเสียงดัง แต่ทว่าในที่สุดเขาก็หยุดลูกธนูเอาไว้ได้ แต่ทว่าในตอนที่ทุกคนคิดว่ามันจบลงแล้ว พวกเขาก็ได้ยินเสียงระเบิดดังขึ้นมา หัวลูกธนูระเบิดออกและกลายเป็นดวงอาทิตย์สีดำที่กลืนกินร่างของบา เมื่อพลังที่น่ากลัวและแสงสีดำอันสว่างไสวหายไปแล้วชิงหลีและคนอื่นๆ ก็มองเห็นว่าชุดเกราะกระดูกที่บาสวมใส่อยู่ตอนนี้ได้หายไปแล้ว ร่างกายที่ใหญ่โตของเขาถูกเปิดเผยออกมา แถมร่างกายของเขาก็ได้รับบาดเจ็บหนักอีกด้วย เลือดไหลออกมาทุกหนทุกแห่งและกระดูกกับอวัยวะภายในของเขาก็เผยออกให้เห็นผ่านบาดแผลบนร่างกาย ไม่มีใครเชื่อว่าลูกธนูของมาคริสคนหนึ่งจะสร้างความเสียหายให้กับบาได้แบบนั้น นั่นเป็นไปได้ยังไงกัน นี่คือบานะ เดสทรอยเออร์ระดับดยุกตกตะลึง เพราะแม้แต่ดยุกส่วนใหญ่ก็ไม่สามารถทำให้บาบาดเจ็บแบบนั้นได้ ชิงหลีและเหล่ารีเบสก็ตกตะลึงเช่นเดียวกัน พวกเขาไม่ได้คาดคิดว่าผลลัพธ์จะออกมาเป็นแบบนี้ พวกเขาไม่อยากจะเชื่อว่ามาคิวิสคนหนึ่งที่จงรักภักดีต่อฮันเซนจะมีพลังที่น่าสะพรึงกลัวถึงขนาดนั้น แม้แต่ฮันเซนเองก็ประหลาดใจเช่นกัน เขาไม่ได้คาดคิดว่าฮันเมืองเอ๋อจะแข็งแกร่งถึงขนาดนั้น พลังของเธอเทียบได้กับพลังวิชาเบรกซิกสกายของเขาได้เลย ถ้าฮันเมืองเอ๋อเรียนรู้วิชาเบรกซิกสกายแล้วรวมมันเข้ากับพลังของเธอแล้วก็ เธอจะแข็งแกร่งถึงขนาดไหนกันนะ ฮันเซนรู้สึกตื่นเต้นเมื่อคิดถึงเรื่องนั้น นี่มันวิเศษไปเลย บาที่ได้รับบาดเจ็บดูตื่นเต้นอย่างมาก ตอนนี้เขาดูเหมือนกับหมาป่าที่กำลังมองเห็นเหยื่อ บาดแผลของบาเริ่มฟื้นตัวอย่างรวดเร็ว ผิวหนังที่ฉีกขาดบนร่างกายของเขาประสานเข้าด้วยกัน และพลังชีวิตของเขาก็เริ่มปะทุขึ้นมาราวกับภูเขาไฟ แต่ฮานเมืองเอ๋อไม่ได้สะทกสะท้านอะไร เธอเพียงแค่ดึงสายธนูหลังจากนั้นลูกธนูสีดำก็พุ่งผ่านท้องฟ้าตรงไปที่บาร์มันดูเหมือนกับว่าสายฟ้าสีดำกำลังพุ่งตรงไปที่เขา ความตื่นเต้นอันน่าขนลุกของบาร์ยังไม่หายไป เขาเริ่มจะเต้นระบำขณะที่กวัดแกว่งมีดกระดูกของเขา ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความสุขขณะที่พยายามฟันใส่ลูกธนูที่เข้ามา แต่ในตอนที่มีดกระดูกกำลังจะฟันไปถูกหัวลูกธนู ลูกธนูก็เริ่มเคลื่อนไหวราวกับเวทมนต์ มันสลายกลายเป็นอากาศธาตุและปรากฏขึ้นอีกครั้งเมื่อมันปักเข้าไปในอกของบาเรียบร้อยแล้ว ปลายของลูกธนูที่เป็นเหมือนเพชรเริ่มฉีกเนื้อหนังของบา ลูกธนูสีดำเจาะทะลุอกและเข้าไปในหัวใจของเขา ลูกธนูสีดำหลายดอกพุ่งผ่านท้องฟ้าและตรงเข้าไปหาบาอย่างรวดเร็วราวกับสายฟ้า บาพยายามกวัดแกว่งมีดกระดูกของเขาแต่เขาไม่สามารถป้องกันลูกธนูได้แม้แต่ดอกเดียว ลูกธนูทุกดอกเคลื่อนไหวราวกับเวทมนต์ เมื่อไรก็ตามที่มีดกระดูกของบากำลังจะฟันถูกลูกธนู ลูกธนูก็จะหายไป และเมื่อมันปรากฏขึ้นมาอีกครั้งมันก็จะเจาะเข้าไปในเนื้อหนังของบาเรียบร้อยแล้ว ในเวลาไม่กี่วินาทีร่างกายของบาก็เต็มไปด้วยลูกธนูหลายสิบลูกราวกับว่าเขาเป็นเป้าสำหรับฝึกยิงธนู ชิงหลีและคนอื่นๆจ้องมองด้วยความตกตะลึง พวกเขาไม่อยากจะเชื่อสิ่งที่เห็น เดสทรอยเออร์ระดับมาควิสและดยุกก็ต่างคิดกับตนเอง นี่เป็นไปได้ยังไงกันนะ นั่นคือบาตูม ฮานเมืองเอ๋ยยิงลูกธนูออกไปอีกดอก และเมื่อมันปักเข้าไปที่ตัวของบา มันก็ระเบิดออก ลูกธนูที่ปักอยู่ตามร่างกายของบาเริ่มระเบิดเป็นดวงอาทิตย์สีดำพร้อมๆกัน ร่างกายของบาแหลกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย มีกระดูกอันน่ากลัวหลุดออกจากมือของเขาและปักลงบนพื้นเหนือร่างที่แหลกเป็นชิ้นของบา นี่เป็นผลลัพธ์ที่น่าตกใจอย่างมาก ชิงหลีและรีเบสคนอื่นๆยืนนิ่งไปด้วยความตกใจ พวกเขาจ้องมองฮานเมืองเอ๋อที่ตอนนี้กำลังยืนอยู่ตรงหน้าแฮนเซน ใบหน้าที่งดงามแต่เย็นชาของเธอจะฝังเข้าไปในจิตใจของพวกเขาตลอดไป แต่ฮานเมืองเอ๋อไม่ได้แสดงท่าทางดีใจ เธอขมวดคิ้วและมองไปที่มีดกระดูกของบา ทันใดนั้นชิ้นเนื้อที่หลงเหลืออยู่ก็เริ่มเคลื่อนไหว ชิ้นเนื้อชิ้นเล็กชิ้นน้อยเริ่มถูกดึงเข้าหากัน ไม่นานหลังจากนั้นทั้งกล้ามเนื้อและกระดูกก็ถูกสร้างขึ้นมาใหม่ ร่างกายของบาเริ่มจะประกอบเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมา เขาดูเหมือนกับกระดูกที่ถูกฉีกจนขาดเป็นชิ้นๆ แต่หลังจากนั้นมันก็ถูกเย็บกลับเข้าด้วยกัน มันยังคงมีรอยต่อจำนวนมากทั่วร่างกายของเขา และพวกมันก็ดูเหมือนกับตะขาบที่อยู่ภายใต้ผิวหนังของเขา แต่แผลเป็นได้หายไปอย่างรวดเร็ว และบาก็กลับมายืนอยู่ตรงหน้าพวกเขาอีกครั้งหนึ่ง เขาหยิบมีดกระดูกกลับขึ้นมาและหันไปมองที่หานเมืองเอ๋ออย่างรื่นเริง ข้าไม่ได้เพลิดเพลินกับการต่อสู้ที่สนุกสนานมาเป็นเวลานานแล้ว เจ้ารู้ไหมว่าตอนนี้ท้องของข้ากำลังร้องออกมา ความรู้สึกหิวเป็นความรู้สึกที่แสนพิเศษตอนนี้เมื่อเจ้าเป็นเหยื่อของข้า บอกชื่อของเจ้ามา แบบนั้นข้าอาจจะจดจำมันได้ ชมที่ดูอยู่อ้าปากค้าง ร่างกายของบาถูกฉีกเป็นชิ้นๆ แต่หลังจากนั้นมันก็ถูกประกอบขึ้นมาใหม่อย่างรวดเร็ว แถมตอนนี้พลังของบาก็ดูเหมือนจะเพิ่มขึ้นอีกด้วย เป็นไปไม่ได้ Destroyer จะมีพลังในการรักษาตนเองได้ยังไงกัน การฟื้นตัวมันรวดเร็วเกินกว่าที่จะเป็นแค่พลังในการรักษาธรรมดาธรรมดา มันเหมือนกับว่าเขาชุบชีวิตตนเองขึ้นมาใหม่มากกว่า ชิงหลีมองไปที่บาร์ด้วยความตกใจ นี่คือเหตุผลที่ทำให้เขาเป็นบาร์ นี่มันเพิ่งแค่เริ่มต้นเท่านั้น เดสทรอยเออร์ระดับดยุคหัวเราะ ถึงแม้พลังของฮานเมืองเอ๋อจะเป็นอะไรที่น่าประหลาดใจ แต่พวกเขาก็ยังมั่นใจว่าบาร์จะเป็นฝ่ายชนะ บาร์อาจจะไม่ใช่เดสทรอยเออร์เลือดบริสุทธิ์ แต่บาร์เป็นคนที่แข็งแกร่ง จบแล้วค่ะไว้เจอกันใหม่ในตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ